สวัสดีค่ะ เข้าสู่การเจาะลึกกันเลยนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจมากๆเลยค่ะ จากหลายแหล่งเลยเกี่ยวกับวิธีการออมเงินยุคนี้
ครับ ยุคที่แบบว่า ดอกเบี้ยมันน้อย แต่เงินเฟ้อก็ดูจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ การฝากเงินในธนาคารแบบเดิมๆเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วจริง
ประเด็นหลักที่เห็นจากข้อมูลส่วนใหญ่นะครับ คือการมองการออมในมุมใหม่ไปเลย ไม่ใช่แค่เก็บเงินไว้เฉยๆแต่มันคือการบริหารจัดการ
ๆ อืมอืม
คือการทำให้เงินที่เรามีเนี่ย มันทำงานให้เราสร้างความมั่งคั่งกลับมา
น่าสนใจค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองสกัด 5 กลยุทธ์เด่นๆ จากข้อมูลที่ได้รวบรวมมากันนะคะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มที่วิธีแรกเลยที่หลายแหล่งพูดถึงคล้ายๆกัน คือการลงทุนเพื่อลดรายจ่ายคงที่
อ๋อ ครับครับ
อย่างเช่น การติดโซลาร์เซลล์ อันนี้เขาข้อมูลที่เรามีบอกว่าต้นทุนเริ่มต้นก็อาจจะ150,000ถึง300,000 บาทสำหรับ 5 kW นะคะ
อืม ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับตอนเริ่ม
ใช่ค่ะ แต่เขาก็ชี้ว่ามันประหยัดค่าไฟได้เฉลี่ยเดือนละ 2,500 บาทเลยนะ
โห งั้นคำนวณคร่าวๆ ก็น่าจะสัก10 ปีคืนทุนได้
ประมาณนั้นค่ะ หลังจากนั้นไปก็คือเหมือนได้เงินออมได้ผลตอบแทนกลับมาทุกเดือนเลย
ที่น่าสนใจคือมีข้อมูลบางส่วนบอกว่าบางทีอาจจะเร็วกว่านั้นด้วยนะครับ ขึ้นกับปัจจัยอื่น ๆ อีก
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีอีกตัวอย่างที่ชัดมาก ๆ คือเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV
อันนี้ก็เห็นพูดถึงเยอะค่ะ
ครับ จากข้อมูลเปรียบเทียบเนี่ย ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใช้น้ำมัน อาจจะเสียค่าใช้จ่ายสัปดาห์ละ 250 บาท
อืม
แต่พอเปลี่ยนเป็นจักรยานไฟฟ้า ค่าชาร์จอาจจะเหลือแค่18 บาทต่อสัปดาห์เอง
ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะเลยครับ ส่วนต่างตรงนี้แหละคือเงินออมที่เห็นชัดๆเลย บวกกับเรื่องนโยบายรัฐที่มาช่วยสนับสนุน ลดภาระเริ่มต้นไปได้อีก
ก็คือเปลี่ยนรายจ่ายให้กลายเป็นการลงทุนระยะยาวไปเลย
ครับผม จากเรื่องลดรายจ่าย มาดูอีกมุมหนึ่งที่ข้อมูลเน้นเหมือนกัน คือการจัดการกับรายได้พิเศษ
อ๋อ พวกโบนัส หรือเงินที่ได้จากงานเสริมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอได้เงินก้อนนี้มา หลายคนอาจจะเผลอใช้ไปหมด
ใช่เลยค่ะ อาจจะเอาไปซื้อของให้รางวัลตัวเอง
ซึ่งจริง ๆ มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่ข้อมูลส่วนใหญ่ชี้ว่านี่เป็นจังหวะสำคัญมากในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน
แล้วแนวทางที่แนะนำส่วนใหญ่คือยังไงคะ
คือควรจะแบ่งเงินก้อนนี้อย่างเป็นระบบครับ ประมาณ 50-70%เนี่ย ควรเอาไปจัดการหนี้ดอกเบี้ยสูงก่อนเลย
อ๋อ อย่างพวกบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล
ถูกต้องครับ อันนี้ถือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเลยนะ ผลตอบแทนที่ได้แน่ ๆ ก็คือดอกเบี้ยที่เราประหยัดไปได้นั่นแหละครับ
ค่ะ เข้าใจเลย
ส่วนที่เหลือค่อยแบ่งไปลงทุนต่อยอด หรือเก็บเป็นเงินสำรอง แล้วก็อาจจะกันส่วนเล็กๆ สัก 10-20%ไว้ให้รางวัลตัวเองบ้าง
อืม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
ครับผม
มาถึงกลยุทธ์ต่อมา อันนี้ก็ถูกพูดถึงเยอะในข้อมูลเหมือนกันคือ DCA หรือ Dollar Cost Averaging
ครับ DCA
วิธีนี้คือการทยอยลงทุนสม่ำเสมอ ด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ต้องพยายามจับจังหวะตลาดเลย
ดูเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลา หรืออาจจะไม่อยากเครียดกับความผันผวนของตลาดมากนัก
จุดเด่นสำคัญที่ข้อมูลชี้เลยคือ มันช่วยสร้างวินัยการลงทุนครับ แล้วก็ช่วยเฉลี่ยต้นทุนด้วย ลดความเสี่ยงทางอารมณ์เวลาตลาดผันผวน
มีตัวอย่างในข้อมูลด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ยกตัวอย่างกองทุน KJPX AA ซึ่งเป็นกองทุนหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ข้อมูลเปรียบเทียบให้เห็นว่า DCA เนี่ยบางช่วงก็ให้ผลตอบแทนดีกว่าลงเงินก้อนเดียว
อ๋อ ค่ะ
หรือในบางสถานการณ์ก็ช่วยจำกัดผลขาดทุนได้ดีกว่า แต่จริง ๆ หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือวินัยที่ได้จากการลงทุนต่อเนื่องนี่แหละครับ
คำถามต่อมาคือแล้วทำไมเราควรออมในสินทรัพย์อื่น ๆ นอกเหนือจากเงินสดล่ะคะ
อ๋อ หลักๆ เลยก็เพื่อหนีปัญหาเงินเฟ้อนั่นแหละครับ
ที่มันกัดกินมูลค่าเงินเราไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ เงินสดเนี่ยมูลค่ามันลดลงได้จากเงินเฟ้อ แต่การออมในสินทรัพย์อย่างทองคำหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันช่วยปกป้องมูลค่าเงินของเราได้ดีกว่า
เพราะมูลค่ามันมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามเงินเฟ้อหรือมากกว่าในระยะยาว
ถูกต้องครับ อย่างทองคำเดี๋ยวนี้ก็เข้าถึงง่ายมากเลยนะ มีแอปออมทอง เริ่มต้นนิดเดียวก็ได้
ไม่ต้องกังวลเรื่องหาที่เก็บด้วย
ใช่ครับ หรือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่อาจจะสร้างรายได้จากค่าเช่าได้อีกทางหนึ่ง
รวมถึงพวกประกันสะสมทรัพย์ด้วยไหมคะ ที่ให้ความคุ้มครองแถมลดหย่อนภาษีได้
อันนั้นก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีครับ
มาถึงวิธีสุดท้ายที่เจอในบันทึกข้อมูลค่ะ คือการจัดสรรเงินตามเป้าหมายด้วยระบบ 6 jars ของ T. Harv Eker
อ๋อ ระบบ6โหลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูเป็นการวางแผนที่ค่อนข้างละเอียดดีนะคะ
หลักการมันก็คือแบ่งเงินทุกบาทที่เราได้มาออกเป็น 6 ส่วนตามวัตถุประสงค์ที่ต่างกันไป
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น55%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวัน 10%เพื่อความสุขส่วนตัวให้รางวัลตัวเอง อีก 10%ออมระยะยาวเพื่อเกษียณ
ค่ะ แล้วก็
อีก 10%สำหรับลงทุนต่อยอด 10%เพื่อการศึกษาพัฒนาตัวเอง แล้วก็ 5%สุดท้ายสำหรับการแบ่งปันหรือทำบุญ
อือหือ แบ่งละเอียดเลย
ครับ ข้อมูลตัวอย่างก็ชี้ว่าวิธีนี้มันช่วยให้เราเห็นภาพรวมการเงินชัดเจนขึ้น สร้างสมดุลให้ชีวิตได้ดี ทั้งปัจจุบันและอนาคต
สัดส่วนนี้ปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ปรับได้เลยตามสถานการณ์
งั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันวันนี้ หัวใจสำคัญดูเหมือนจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองเรื่องเงินนะคะ
ใช่เลยครับ จากแค่ใช้เงินไปวันๆ มาเป็นการบริหารจัดการให้เงินมันทำงานสร้างผลตอบแทนให้เรา
เหมือนเปลี่ยนจากผู้ใช้เป็นผู้จัดการเงิน
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วสิ่งที่ย้ำในทุกๆ แหล่งข้อมูลเลยก็คือ ไม่ใช่ว่าต้องทำตามสูตรเป๊ะๆนะ
แต่คือต้องเริ่ม
ใช่ ต้องเริ่มลงมือทำเลือกวิธีที่มันเหมาะกับเรา แล้วก็สร้างวินัยทำให้สม่ำเสมอ
ความต่อเนื่องสำคัญที่สุด
ถูกต้องครับผม
และขอทิ้งท้ายด้วยแง่มุมที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราคุยกันนะคะ บางทีเนี่ยการบริหารจัดการเงินที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่แค่การอดออมหรือประหยัดแบบสุดขั้วเสมอไป
อืม น่าคิดครับ
แต่อาจจะเป็นการเรียนรู้ที่จะใช้จ่ายอย่างมีกลยุทธ์ มีเป้าหมาย เพื่อสร้างผลลัพธ์แล้วก็สร้างอนาคตที่เราต้องการจริง ๆ ก็เป็นได้ค่ะ